ใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 25 นาทีนะ ข้ามฝั่งมาเลยจากสมุทรปราการมาที่สะพานใหม่ มองจากสถานีลงไปนะครับ ก็มียิ่งเจริญสแควร์ สะพานใหม่ บรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ นี่นะครับพหลโยธิน 52 ก็ต้องไปทางนู้น อันนี้ก็คือแผนที่ที่สถานีนะครับ ออกที่ 3 ที่ 4นี่ครับเดินจากทางนู้นมาทะลุออกทางนี้ได้อีกนะ มืดไปหน่อย เดินมาให้เจอป้ายนี้นะครับพหลโยธิน 52 นี่ครับมาเดินออกทางนี้ ทางเดินไป นี่ครับจากตรงนี้มองลอดไปก็จะเห็นเลยครับซอยพหลโยธิน 52มาที่นี่ครับก็คือสถานี BTS สะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่แล้วนี่ก็เป็นวิวรอบๆสถานีนะครับ
ใครมา
เดินเที่ยวเพลินๆไปเลย นี่มาเดินขึ้นบันไดแบบ ผ่านลอย คนข้ามแบบรุ่นเก่า แล้วเก็บบรรยากาศให้ดู ภาพรวมๆนะครับสะพานใหม่ นะครับสถานี BTS สะพานใหม่ลงมาปุ๊บก็เดินเข้า พหลโยธิน 52 ได้เลย ในอีกด้านนึงครับตรงไปทางนู้นตรงไปก็จะไปผ่านโรงพยาบาลภูมิพล รถก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ กรุงเทพมหานคร ไปเดินมาลงสะพานลอยมาก็ไปเป็นตลาดสมุนไพรยิ่งเจริญใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่ครับ ตลาดสมุนไพร ให้มาเดินชมตลาดอ๋อมีป้ายบอกนะ ห้องน้ำนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นมาใครไม่เคยมานะครับเข้าตลาดนี้มาก็จะเห็นนะห้องน้ำ ป้ายนี้สำคัญนะครับ ครับจากสถานี BTS ข้างบนนะครับลงมาที่มองเห็น ยิ่งเจริญสแควร์นะครับสะพานใหม่ก็เดี๋ยว เราก็จะลองเลี้ยวเข้าไปดูนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ร้านอาหารที่คุ้นเคยอย่าง KFC นี่ก็มีบอนชอนก็มีนะ ขนม หยกสด ไม่พลาดเลยกับ Starbucks นะครับ ยิ่งเจริญสแควร์สะพานใหม่ ฟู้ด คร่าวๆนะครับกับตลาดสะพานใหม่ ตรงนี้ครับมีก๋วยจั๊บอยู่ร้านหนึ่งน่าสนใจมากที่สุด ก๋วยจั๊บนะ ลอง ชิมกันที่นี่เลย นั่งทานนานๆมาสะพานใหม่ทั้งที ครับเก็บบรรยากาศนะครับนานๆมานั่งทาน อาหารใน ตลาดที นี่ครับคือหน้าตาของก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ เรามาดูรายละเอียดกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก๋วยจั๊บ เรามาดูกันที่ หมูกรอบก่อนนี่ชิ้นหมู นี่ครับ น่าทานนะ มาดูเส้นก๋วยจั๊บกันเส้นก๋วยจั๊บก็จะเป็นเส้นแบบก็คือเส้นแบบ เก่า แบบดั้งเดิมนะครับเส้นสไตล์นี้นะ แล้วก็จะมีไข่ เป็นไข่พะโล้นะ เป็นไข่พะโล้มาอย่างนี้เลย น้ำก็จะออกเป็นน้ำข้นอย่างนี้นะน้ำข้น ครับ ให้ดูครับ นะครับน่าทานมาก แล้วก็มีเลือดนะครับเลือดไก่ หรือเลือดหมู อย่างนี้ครับ ก็มีเครื่องในให้นะ โอเคน่าทานด้วย เอาไป9 เต็ม 10นี่คือหน้าตาของก๋วยจั๊บที่เราคุ้นเคย เรียบร้อยแล้วหลังจากทานไปเรียบร้อยแล้วก๋วยจั๊บ อันนี้ก็มาให้ดูวิวเดี๋ยวจะเดิน ผ่านสถานีข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย เดินผ่านสถานีสะพานใหม่เราเดินจากข้างล่างเข้ามาเดี๋ยวมาผ่านสถานีนี้ไปลงฝั่งนู้นนะ